สวัสดีค่ะทรายแฟนพีชค่ะ รีวิวใหม่มาแล้ว วันนี้นะคะสีฟ้าขนาดนี้เพราะว่าวันนี้ทรายจะมารีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จาก Dr.SOMCHAI ACNE นี่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวอวยนะคะ เพราะว่าเวลาทรายซื้อของทรายชอบซื้อยกเซตนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากขั้นตอนก่อนการล้างหน้านะคะ นั่นก็คือแต่แด้เป็นครีมละลายสิวนะคะ หรือว่าเป็น ACNE ครีมทาสิวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครเคยไปหาหมอหรือว่าใครเคยใช้เบนแซกนะคะ ในการทาละลายหัวสิวก่อนการล้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นครีมทาก่อนล้างหน้าเหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวใจเมื่ออันนี้ใช้มาประมาณ 3-4 หลอดแล้วนะคะ จะเป็นตัวที่ซื้อซ้ำเก็บไว้นะคะ เพราะว่า จะรู้สึกว่ามันอ่อนโยนกว่าเบนแซกค่ะ บางครั้งเวลาใช้แพ้เครื่องสำอางหรือว่าหน้าบอบบางมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาใช้เบนแซกแล้วแสบก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ เพราะว่าใช้แล้วไม่แสบนะคะ ก็จะอ่อนโยนกว่า แต่ว่าพอมันอ่อนกว่าปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของสิวก็จะช้ากว่าด้วย แต่ว่ามันก็โอเคนะ แล้วก็ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งที่ทรายชอบก็คือ พอหลังจากทาเสร็จแล้วล้างออกเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันช่วยแบบว่าเหมือนช่วยทำให้หน้าแมทขึ้นนะคะ จะเหมือนแบบว่าช่วยควบคุมความมันไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ ช่วยเรื่องสิวผดหน้าเรียบเนียนขึ้นอะไรเงี้ย คือพอใจกับมันเลยทีเดียวนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ100 กว่าบาท อันนี้จะเป็นเนื้อครีมสีขาวข้นนะคะ เหมือนครีมทาหน้าทั่วๆไป แต่ว่าทาแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกแมตต์ๆนิดนึงนะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ เป็นโฟมล้างหน้านะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีหลายสูตรนะ แต่ว่าถ้าสูตรอื่นเนี่ยจะเป็นแบบว่า ความเข้มข้นของซาลิไซลิกเนี่ยน้อยลงไปนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมี 1% หรือไงนี่แหละ อันนี้ทรายไม่แน่ใจนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสูตรสีแดงสำหรับผิวผสมแล้วก็ผิวมันนะ ตัวนี้มันจะ มีพวกซาลิไซลิกBHA นะคะ witch hazel อะไรประมาณนี้ คือว่าเวลาเราเป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ควรจะใช้หรือว่าหมอแนะนำให้ใช้ก็จะเป็นพวกไม่มีฟองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมีฟองแต่ว่าทรายรู้สึกว่ามันอ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงอะค่ะ ก็คือตัวเนี้ยมันเหมือนว่าสำหรับใครที่แบบไม่ชอบพวกเจลแบบไม่มีฟองกลัวมันล้างไม่สะอาดก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าอ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงอีกอย่างใช้ง่ายด้วยนะ เดี๋ยวทรายบีบให้ดูเพราะว่ามันเป็นมูสเลยอะนี่แล้วก็ทรายว่ามันช่วยเรื่องความมันได้ดีนะคะ นี่เห็นปะใช้ง่ายมากเลยนะคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาตีฟองแล้วก็คือบีบออกมาแล้วก็ล้างหน้าได้เลยนะตัวนี้ อุ้ย ติดจมูก <laughs> มันจะเป็นแบบว่ากลิ่นอ่อนๆนะคะ เหมือนแบบยานิดนึง สักครู่นะคะ <laughs> ดมแล้วติดจมูกติดหน้าด้วย นี่โอ๊ยขั้นเทพอะพอโดนหน้าปุ๊บเครื่องสำอางหลุดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแต่งหน้าก็ล้างเครื่องสำอางก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่ตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยว อันนี้ค่ะมันมีทรายเห็นมันมีสูตรเจลมาใหม่แล้วเป็นแบบว่าเจลถ้าเกิดใครเคยใช้ก็เม้นมาบอกหน่อยนะอุ๊ยว่ามันดีหรือไม่ดี ทรายยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะคะ เป็น ACNE Lotion โลชั่นทาสิว ตัวนี้นะคะจะคล้ายๆ Clinda M แต่ว่ามันไม่ใช่ Clinda M อ่ะ มันเป็นแบบเหมือนเดิมอ่ะ triclosan salicylic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสหรือว่ากลิ่นเนี่ยคล้าย Clinda M มากๆเลย เดี๋ยวทรายจะลอง test ให้ดูนะคะ มันจะเป็นน้ำใสๆอะเห็นไหมไหลๆเลยอย่างงี้ กลิ่นก็จะแบบ เหมือน Clinda M ก็คือเหมือนแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ตัวเนี้ยทรายว่ามันช่วยในเรื่องของแบบว่าสมานผิวฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ซื้อซ้ำเหมือนกัน มันซื้อซ้ำหมดอะจริงๆเซตเนี้ย อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นเจลแต้มสิวนี่ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบว่ามีเหมือนเดิม salicylic นะคะ แล้วก็มีแบบว่าอะโลเวล่า glycolic acid นะคะ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆ แต่ตัวเนี้ยทรายชอบตรงที่ว่ามันทาแล้วมันเย็นอะมันจะเป็นเจลใสๆ เดี๋ยวบีบให้ดูนะเห็นปะ มันจะเป็นเจลใสๆนะคะ แล้วก็แต่เวลาใช้จริงไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ทรายอยากบีบให้ดูเฉยๆว่า มันจะเป็นเจลใสๆแล้วพอทาไปมันจะแบบว่ารู้สึกเย็นผิวแบบเหมือนปลอบประโลมผิวอะค่ะ แล้วก็พอทาเนี่ย ถ้าสิวอักเสบที่มันแดงขึ้นมาแล้วเป็น แดงๆนูนๆขึ้นมาแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะ มันก็จะยุบไปเนาะ แต่ว่ายุบไปแบบทิ้งรอยอยู่อะแต่ว่ามันก็โอเคนะคะ มันไม่ได้ยุบแบบ ปืดปาดอะแต่มันทำให้เหมือนแบบว่าเหมือนลดการอักเสบอะไรเงี้ย แล้วมันก็เย็นๆ อันนี้ทรายชอบมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเป็นครีมลดเลือนรอยสิวนะ เป็นกล่องสีชมพูค่ะ ตัวเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าวิตามินซี อี อะโลเวล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าสารต่างๆที่ช่วยแบบว่าลดการระคายเคืองด้วย แล้วก็เพิ่มความขาวใสค่ะ อันนี้บางครั้งทรายก็ทาทั้งหน้าเลยนะบางครั้ง อันนี้จะเป็นครีมขาวๆ แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันจะแบบว่าให้ผลค่อยเป็นค่อยไป คือมันจะแบบต้องใช้นานๆเกือบหมดเลยอะถึงจะค่อยๆรู้สึกว่ามันจางลงนะคะ แต่ว่าทรายว่ามันอ่อนโยนดีนะคะ แต่ว่าจะเห็นผลช้านิดนึงนะ อันนี้จะหมดแล้ว มันจะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆอ่ะ นี่ นะคะ เป็นแบบว่าเนื้อไม่หนักนะแบบบางๆ กลิ่นก็ไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าเหมือนของเขาไม่น่าจะใส่น้ำหอมนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะ น่าจะไม่ใส่นะคิดว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกันแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ อันนี้จะเอามาให้ดูสูตรเก่ากับสูตรใหม่ แต่ได้ <laughs> สูตรเก่าคือหมดไปแล้วคืออะไรผ่าหลอดด้วยนะคะ ก็สูตรใหม่นะคะ ก็ดูยังไงว่าต่างกันนะคะ ก็คือสูตรใหม่จะมีแถบสีส้มนะคะ ดูจากกล่องก็ได้จะมีแถบสีส้มนะ ก็คือเพิ่มในส่วนของ whitening เข้ามานะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเจลเป็นแบบว่าขั้นตอนมอยเจอไรเซอร์นะคะ มันจะมีส่วนผสมของแบบว่าซาลิไซลิกนะคะ ช่วยควบคุมความมัน แล้วก็มันเป็นเจลบางเบาไม่อุดตันผิวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวทรายบีบเนื้อให้ดูนะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเจลขาวขุ่นนะคะ แล้วก็ กลิ่นอ่อนๆอะแต่ว่าทรายรู้สึกชอบตรงที่ว่ามันเบาหน้านะคะ แล้วก็ แบบว่ามันไม่อุดตันอะแล้วก็แบบว่าสบายผิวอะไรเงี้ย คือผลลัพธ์มันจะแบบเบาๆ แต่ว่ามันไม่แบบว่ามันไม่เป็นแอลกอฮอล์เหมือนมอยเจอไรเซอร์ยี่ห้ออื่นที่ว่าแบบช่วยคุมมันแต่รู้สึกเหมือนมีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย อันนี้ไม่นะคะ อันนี้แบบ มันชุ่มชื่นแบบเบาๆผิวดีนะคะ อันนี้ทรายชอบแต่ว่าในเรื่องของ whitening ทรายว่าเฉยๆอะมันเหมือนแบบว่า ผลิตภัณฑ์ของ Dr.SOMCHAI มันจะแบบว่าไม่ให้ผลเร็วแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันอ่อนโยน รู้สึกแบบเหมือน เห็นผลแต่ว่าแบบอ่อนโยน ค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้โอ้ยเละเทะกระจุยกระจาย <laughs> คือว่าอันเนี้ยคือทรายอยากแนะนำนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ทรายใช้จริงนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นอะไรที่สามัญประจำบ้านซื้อวนซ้ำเพราะว่า1ถูก2ให้ผลที่เราแบบว่าเขาเรียกอะไรอะแบบเห็นผลอะใช้แล้วเห็นผลแล้วก็ ยังไงดีอะแบบว่าเหมือนมันคุ้มค่าคุ้มราคาหาซื้อง่ายนะคะ อันนี้ที่สาขาที่ทรายซื้อประจำก็จะเป็นสาขาที่สยามนะคะ อยู่ตรง บริเวณสยามสแควร์ซอย1ตรงติดกับถนนนะคะ ก็คือฝั่งตรงข้ามกับมาบุญครองติดถนนนะคะมันจะเป็นช็อปของเขาคู่กับคลินิก มันจะมีคลินิกทำหน้าของ Dr.SOMCHAI ด้วย แล้วก็เป็นช็อปของเขาที่ทรายซื้อประจำจะเป็นช็อปนะคะ เพราะว่ามันชอบ1แถม1นะคะ แล้วก็1แถม1ในห้างก็แถมเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวทรายจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ รีวิวสกินแคร์จาก Dr.SOMCHAI ด้วย พวกครีมกันแดด cleansing day cream night cream อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะลงเป็นคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้กับ Dr.SOMCHAI ACNE ไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะ